สวัสดีครับเพื่อนชาวไผ่ทุกท่านครับ วันนี้พามาชมไผ่ที่ชำไว้นะครับ มีไผ่ข้าวหลามกาบแดงจากเหง้า ไผ่ป่าหนามจากเม็ดปี 67 นะครับ เม็ดปี 67 แล้วก็ไผ่ข้าวหลามกาบแดงจากเหง้านะครับ แล้วก็ยังมีไผ่เลี้ยงสร้างไผ่ ไผ่ลวก ไผ่ลวกลำใหญ่นะครับ ไผ่ลวก ปู่ตั้งชื่อเองว่าไผ่ลวกนวล มาจากทางอีสานนะครับ นี่ก็คือไผ่ป่าหนาม ถัดไปเป็นไผ่ยักษ์ปักกิ่งกับยักษ์น่านนะครับ แล้วก็ยังมีไผ่กิมซุง หรือไผ่ตงลืมแล้งนะครับ อันนี้ไผ่สร้างไผ่นะครับ ไผ่เลี้ยงสร้างไผ่ใช้ลำนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ สอบถามมาได้ครับ อยู่ที่ตำบลแก่งโสภา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ปักหมุดมาร้านย่าน้องไผ่นะครับ เรามีพันธุ์ไผ่หลากหลายสายพันธุ์ไว้บริการกันนะครับ ถ้าต้องการปลูกไผ่มาที่นี่ทีเดียวจบนะครับ เรามีกัน 50 กว่าสายพันธุ์นะครับ อันนี้คือไผ่ตง ไผ่บงใหญ่นะครับ นี่คือไผ่ใบทองนะครับ ไผ่ซางใบทองของปู่ที่ปลูกสะสมไว้นะครับ นี่นะครับ ให้ใบสวยเป็นทรงแบบหางกระรอกนะครับ นี่นะครับเป็นพุ่ม นี่คือไผ่กลายพันธุ์ที่สะสมไว้นะครับ อันนี้ไผ่เปราะ ไผ่ยักษ์มูเซอร์ และอีกหลายๆ อย่างครับ ท่านใดสนใจสอบถามมานะครับ อยู่ที่ 0881565919 0867343078 นะครับ ตำบลแก่งโสภา อำเภอวังทองนะครับ ให้ดูอีกนิดนะครับ อันนี้เป็นไผ่ซางมนนะครับ แล้วก็ไผ่แปลก ไผ่เลี้ยงลำคด ไผ่หลากหลายสายพันธุ์ครับ ครับ ให้รับชมกันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ